ทีมชมรมกีฬาพื้นบ้านดวนใหญ่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ
ผู้ชิงชนะเลิศในประเภทอาวุโส ตรีนครอุบลราชธานีท่าน
ก็ธงไทยครับค่ะ
เป็นขบวนจาก ขอแสดงความเสียใจท่านอยู่ในอัฒจันทร์สีขาวนะครับมีตราสัญลักษณ์
ค่ะเป็นลำดับที่ 5 นะคะขบวนธง
หมานนี่เป็นภาษาอีสานนะครับถ้าแปลภาษากลางก็หมายความว่าโชคดีนะครับ นำพาสุภาพสุภโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี
Traffic Company Limited นะคะ
เรียน ดรการแข่งขัน แขกผู้มีเกียรติ
พ่อเมืองนนท์ของเราท่านก็เป็นนักเอาออกมาเป็นเสียงให้ท่านได้ยินเริ่มครับ
ชมการแข่งขันในครึ่งเวลา6-5นะครับ
สีส้มชมรมกีฬาพื้นบ้านดวนใหญ่นะครับ
แล้วก็ศรีสะเกษ
ในรายการที่ 128 การแข่งขันวิ่งกระสอบ 100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศนะครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่แล้วนะครับ ไปมา ดึง ศรีสะเกษไหวไหมไหวไหมไม่ไหวซะแล้วโอ้โห อุตส่าห์เชียร์ ครับปล่อยตัวแล้วนะครับ เป็นการบ้านดวนใหญ่นะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ปล่อยตัวไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ วิ่ง ผัดธานีอันดับที่3กำลังจะผ่านนะครับสำหรับนักกีฬาคนที่3นะครับเราต้องมาลุ้นกันอุบลราชธานีแซงยโสธรมาแล้วนะครับ คนวัชรการนะครับที่ปรึกษาผู้อำนวยการกลุ่ม
ความสำเร็จของวันนี้นะคะที่ได้ประสบความสำเร็จในการได้แชมป์ก็ เกิดจากการมุ่งมั่นของนักเรียนทุกๆคนที่ช่วยแล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่ทีม ผู้สอนทุกท่านนะคะ
โค้ชขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนครับที่ทำให้
ก็จะจัดการแข่งขันในช่ว ง
อำเภอปางกูซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดศรีสะเกษ
ปลายเดือนธันวาคมถือว่า
นะครับได้เป็นตัวแทนของภาคอีสาน
ก็จะจบการแข่งขันนะครับแล้วเราจะได้
ได้แข่งในระดับประเทศต่อไปครับ
แชมป์ทั้งหมด 9 แชมป์นะครับ
หน่อย ตี
โอ้หมายเลข4ครับยืนเข่า
โอ้นะฮะ อยู่กับ พาวเวอร์เลยนะ
ประเทศแล้วก็ทุกทีมนะครับ
ตอนนี้สาวๆทีมวีนัสพร้อม ครับ
นะคะ
คุณบอนนี่ คุณบอนนี่อยากหุ่นดีแบบน้องเขาไหม
เองค่ะ
ถูกต้องครับ
ลงนะคะวันนี้ค่ะบริษัทบุญรอดของเรา
ช่วยให้ทีมนี้นะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศ
3เฮ้ ได้แก่
ท่านแรกขอให้อยู่ ยัง
และในช่วงนี้ค่ะพี่ไทย
โอ้โห